โอเค มาที่ข้อ 6 นะคะ ยังอยู่หน้า 12 อยู่ ข้อ 6 เขาบอกว่ามีผลไม้ 3 ชนิด มีส้มมังคุดมะม่วง รวมแล้ว 10 ผล แต่โจทย์ไม่ได้บอกว่าแต่ละชนิดใน 3 ชนิดนี้มีกี่ผล โจทย์บอกว่ามะม่วงมี 1 โอเคเนาะ มีส้มเป็น 2 เท่าของมังคุด เพราะฉะนั้นถ้ามังคุดมี x ผล ส้มก็จะมี 2x ผล ซึ่ง 3 ชนิดนี้รวมกันแล้วมันต้องได้ 10 ผล ซึ่งเราสามารถเดาได้เลย ว่ามันคือเลขอะไรด้วยซ้ำไป เนาะ 3x เท่ากับ 10 ลบ 1 x เท่ากับ 9 โอเคเนาะเอา3หาร 9 เหลือ 3 เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่า ส้มมีเท่าไหร่คะน้อง ส้มมีเท่าไหร่ มังคุดมีเท่าไหร่ มะม่วงมีเท่าไหร่ ตอนนี้เรารู้แล้ว เรารู้จำนวนแล้ว มะม่วงก็ยังเป็น 1 ผลอยู่โจทย์บอก x นี่เป็นของมังคุดเนาะ มังคุดมีกี่ผลคะ 3 ส้มก็จะมี 2 เท่าก็คือ 6 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็รวมอะไรแล้ว 10 ผลชิวๆ โอเคเนาะ ก็จะมีโจทย์ลักษณะนี้ที่ไม่บอกมาเลยว่าแต่ละชนิดเป็นกี่ผล โอเค เป้าหมายของเราคือหยิบผลไม้ 3 ผล ชิวมาก หยิบผลไม้ 3 ผลเลย โดยหยิบชนิดละ 1 ผล จะได้ หยิบชนิดละ 1 ผลเลือกหยิบแล้วนะ เลือกหยิบแล้วนะหยิบส้มก่อน เลือกหยิบส้ม มา 1 ผลจากส้มกี่ผล จากส้มกี่ผล จากส้ม 6 ผลเลือกมา 1 ผล โอเคเนาะนี่เลือกหยิบส้มได้เท่าไหร่ เลือกหยิบส้ม ได้เท่าไหร่ก็จะเป็น 6 แฟกส่วนอะไรคะ 5 แฟก 1 แฟกจะออกมาเป็นอะไร เหลือเลขอะไรนะ เหลือเลข 6โอเค 6 วิธี ต่อไปเลือกหยิบอะไรอีก เรายังงานเรายังไม่เสร็จนะคะ เลือกหยิบอะไรคะ เลือกหยิบ มังคุด โดยหยิบชนิดละ 1 ผล มังคุดมีกี่ผล 3 เลือกมากี่ผล 1 ผลก็จะกลายเป็น 3 แฟกส่วน 2 แฟก 1 แฟกออกมาเป็น 3 วิธี ต่อไปงานยังไม่เสร็จ เลือกหยิบอะไรอีก เลือกหยิบส้ม เอ้ยไม่ใช่ เลือกหยิบมะม่วง มะม่วงมีกี่ผล เลือกหยิบมะม่วง 1 ผลได้กี่วิธี 1 วิธีทำไม เพราะมีลูกเดียว เพราะฉะนั้นตอบ งานของเรามีกี่วิธี 6 คูณกับ 3 คูณกับอะไร คูณกับ 1 6 3 18 วิธี ข้อนี้ตอบ 18 วิธี แต่ถ้าคิดแบบสั้น ให้ครูลบกระดานแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเป็นครูครูจะไม่เขียนเยอะขนาดนี้ ถ้าเป็นครูนะ ขอโทษด้วย ข้อ 6 ถ้าเป็นครู พอเรารู้ว่า อันนี้เนาะพอเรารู้ว่าส้มมันมีเท่าไหร่นะส้ม 6 ผล มังคุด 3 ผลแล้วก็ มะม่วงอีก 1 ผลเนาะโอเค ถ้าเป็นครูครูจะเลือกหยิบ 1 ผล ชนิดละ 1 ผลก็ C อะไรเลย C 6เลือก 1 คูณกับ C 3เลือก 1 คูณกับอะไรเลย 1 ซึ่งอันนี้ทำออกมาแล้วได้เลขอะไรนะ6 แฟก5 แฟก1 แฟกอีนี้ก็เป็น3 แฟก2 แฟก1 แฟกอีนี้ก็คูณ 1 วิธี เพราะมันมี 1 ผล อีนี้จะเป็น 6 3 1เขียนแนวนี้จะดูโอเคกว่าออกมาเป็นอะไรลูก 18 วิธีเหมือนกันประมาณนี้